สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงทุกทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวโบฝั่งลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวโบก็มีโอกาสเนาะพี่น้อง มีโอกาสได้มาเยี่ยมครอบครัวแม่ลูกหกพี่น้อง ที่ได้เป็นกระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้เนาะพี่น้อง กะสาวโบกะมาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นอยู่กินแนวใด ครอบครัวเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ อันสาวโบกะได้ของฝากของต้อนมาพี่น้อง ได้อันมาม่ามาลังหนึ่งกับขนมหนึ่งแพ็คเนาะพี่น้อง มาเป็นของฝากของต้อนเด็กๆเนาะพี่น้อง สาวโบก็มากับสาวบัวไลกับน้องอ่ำเนาะพี่น้อง น้องอัมพี่น้อง ขอโทษขออภัย ไปชม
พี่น้อง โอเค นี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาครอบครัวพ่อลูกหกคือเก่าพี่น้องนะ
สาว
ไป เฮาไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องว่ามันเป็นจังใด
เฮาก็ขอบคุณขอบใจสาวโบ
แม่น ก่อนอื่นก็
ขนมแล้วก็
ขอบใจสาวโบหลายๆเนาะ
มาฝากเด็กๆ
แม่น ขอบใจหลายๆเนาะ
ช่วยเหลือ
ขอบใจแทนพ่อลูกหกเนาะ ครอบครัวเพิ่น
น้ำใจเล็กๆน้อยๆ พี่น้องเอ้ย สาวโบก็บ่มี บ่ได้ร่ำได้รวยดอก
แม่น แต่ว่าอยากช่วยเนาะ แม่น
มาต้อนเด็ก
แม่น
ไป
เบิ่งไปชมกัน
เบิ่งกันเลย สาวบัวพากะสบายดีเด้อพี่น้อง พี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง กำลังมาฮอดมาถึงนะพี่น้อง โอเค เพิ่นกำลังต่อเติมมานี่เนาะพี่น้อง โอเค ยัง
เขาก็ได้
ไป
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
อุดหนุนในครอบครัวผู้ข้านี่แหละ
แม่น
แม่นเนาะพี่น้อง
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ ขอให้หมู่เจ้ามีโชคมีลาภ
โอ้ โอ้ ดู ดู ดู
ให้หมู่เจ้าร่ำหมู่เจ้ารวย
แม่น สา
สาธุเนาะพี่น้อง
สาธุ สมพรปาก
เนาะพี่น้อง
สาธุ
ยืนให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย ซื้อหวยก็ให้ถืกเด้อ
สาธุ
สาธุ
ได้รับแล้วมาม่าแก๊สหนึ่ง
ของข่อยเนาะ
โดย
นี่แหละ มานำกัน
เฮาก็
หลายเด้อ ผู้ใหญ่ใจบุญที่มา
ของลาวหั่นแหละ ลาวซื้อมาฝาก
ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
กินแล้ว
เฮาก็ซื้อมาฝากเนาะพี่น้อง น้ำจิตน้ำใจเนาะพี่น้อง เล็กๆน้อยๆ
ขอบใจลูก ขอบใจ ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
เด็กๆ ไปอันเอาอันมะกล้วยไปให้แม่เฒ่าพี่น้อง
เออลอยบ่เห็นเออลอยนะ
เอามะกล้วยไปให้แม่เฒ่ายังบ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ย
เหลือแต่เด็กๆ อีก ตอนนี้
เหลือแต่สอง
อีกสามคนบ่
แม่น
อีกสามคนเอากล้วยไปอัน
ไปก็ไปนำกันดอกขี่รถถีบ
รถถีบคันเดียวสามคนพี่น้องขี่ได้ได
<laughs> รถถีบคน รถถีบคันเดียวขี่สามคน
อัดสามไปเลย เขาก็บ่เคยมาจากเถื่อเนาะ
มาครั้งอีกบ่
ครั้งแรกของซาโบแล้วก็ซาบัวพา
ครั้งแรกนะพี่น้อง
เพิ่นอยากเห็นเพิ่นว่าเป็น
สาวบัวพาก็อยากมาเบิ่งนะพี่น้อง
เห็นแต่ในคลิป แต่อยากมาเบิ่งเพิ่นว่า ก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่แหละอันโตเฮ็ดใหม่ก็ เพิ่นต่อเติมให้ใหม่เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ก็ดีมกดีใจหลายๆที่ว่าเพิ่นมาช่วยเหลือในครอบครัวผู้ค้าผู้ค้าก็บ่เคยได้แบบนี้ ผู้ค้าก็ดีใจหลายๆบ่จักว่าสิตอบบุญแทนคุณอะไรก็เลย
ให้สุขภาพเข้มแข็ง
มีแต่อวยพรนั่นแหละ
พรให้พ่อแม่และ พี่น้อง
แซ่บบ่
ดีมีแรงเจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ
สาธุนะพี่น้อง
ผู้คนมีน้ำใจสวยเหลือเนาะ บุญคำนำสู้
แม่น
เพิ่นมีดีมีแฮง
โดย
นี่แหละพี่น้องเฮือนซ่านก็คือเห็นเนาะ
แม่น
เป็นเพื่อนพี่น้อง
แล้วพี่น้องเอ้ยฟ้าก็ได้เนาะแต่ว่าทางนี้นะฟ้าบ่พอพี่น้องเอ้ย เนาะ
อันนี้บอก
สงสัยสิได้บอกหัวหน้าใหม่อีกแหละ เพราะว่าฟ้าบ่พอพี่น้อง
นี่บ่พอ
ตีใส่เนาะ
ฝนตกมาแล้วก็ฝนสาดนะพี่น้อง
เพราะว่าถ้าเป็นผ้ามีเหี้ย
แซ่บบ่แม่
จับกล่อง จับกล่องก็ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง จะบ่พาเป็นมือกล่องมือนี่เมื่อยเลย บ่ค่อยได้จับกล่องนะพี่น้อง
เราสิดังๆเนี่ยก็ได้เด้อ
มือสีสั่นๆหน่อยหนึ่ง
แซ่บบ่ลูก
บ่หิวข้าวแต่ว่าเพิ่งๆได้เป็นมือกล้อง
มาก็บ่เห็นลูกเพิ่น
ลูกนะหกคนน่ะตั้งใจเอาบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ได้ตั้งใจอยากเอา
เอาเรายับเขาเลย
เพิ่นก็ให้เฮ็ดงานอยู่ไปหาหมอก็แต่บ่มีเงินว่า นั่นเนาะว่าบ่เอา
แม่น
แม่น
แล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ด
กินยาคุมก็บ่ได้
กินยาคุมก็เป็นภูมิแพ้ก็เป็น
คุมบ่ได้
แม่น ได้เกิดมาแล้วเพิ่นก็บ่อยากขาเนาะ
เป็นจั่งใดบัด
อันนี้ก็
บ่อยากเอาครับ คอยสู้ไป จนถึงมาซำนี้ผู้ข้าก็ดีใจเลยเห็นหน้าลูก แม่น่ะบ่อยาก เอา ตอนได้เดือน
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย น้องคนนี้
จักมือ
บ่อยากเอาเลยจะได้คิดว่าจะให้คนเลี้ยงบ่
บ่เพิ่นว่าอยากกินยา แล้วก็เลยว่าโอ้ บ่ได้ดอก แนวใดก็เพิ่นมาอยู่นำเฮาแล้วเฮาก็ต้องเป็นภาระเพิ่น ເວົ້າງ່າຍຄືບໍ່ຢາກມີກຳມີເວນ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນຕັ້ງໃຈຊິມາຢູ່ນຳເຮົາ ເຮົາກໍຕ້ອງສູ້.
ແມ່ນ.
ພໍແລ້ວບໍ່?
ກໍດີມົກດີໃຈຫຼາຍ.
ຕົກກໍປະມານສອງບໍ?
ມາຊ່ວຍເຫຼືອ.
ໂດຍ.
ກໍບໍ່ເຄີຍໄດ້ແບບນີ້.
ຮ້ອນ ແມ່ນ. ທັນໄດ້ອາບນ້ຳ.
ນ້ຳໃຊ້ກໍເພິ່ນກໍທັງໃຫ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ. ແຕ່ກີ້ນະອາບໃນສາງ ຍາມແລ້ງກໍບໍ່ມີ.
ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂຸດກໍໄດ້
ກໍໄດ້ແລ້ວ.
ແດດເດືອນ 3 ເດືອນ 4
ມັນກໍໄດ້ແລ້ວ.
ຂໍນ້ຳກອກນຳເພິ່ນມາໃຊ້ ໄປເອົາຫຼາຍໆກໍ
ເກງໃຈເພິ່ນ.
ເກງໃຈເພິ່ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງດອກ ເຮັດເອງແຫຼະ ເຮົາລູກຫຼາຍ.
ບໍ່ມີເອື້ອຍນ້ອງເພິ່ງພາອາໄສບໍ່?
ກໍມີຢູ່
ເພິ່ນກໍທຸກຄືກັນ
ແຕ່ກໍບໍ່ກຸ້ມເພິ່ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ກຸ້ມເຮົາ ເພິ່ນກໍຄອບຄົວເພິ່ນ
ເພິ່ນກໍທຸກຍາກຄືກັນ.
ລ້ຽງກັນເບິດແລ້ວຫ້າຄົນ.
ແມ່ນ.
ຊຸມເຈົ້ານະເປັນຄົນບ້ານນີ້ບໍ່?
ຫຶ? ໄປ
ເພິ່ນນະເປັນຄົນໃນບ້ານນີ້ ເຮົາເປັນຄົນບ້ານດົງຂຽນ.
ເນາະ ສີສະຫວ່າງ.
ຢາກສຳຫຼວດກໍສຳຫຼວດໄດ້ເດີ ເພາະວ່າເຮືອນເພິ່ນກໍແລ້ວແລ້ວ
ເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ກໍຕອນແລກກໍບໍ່ໄດ້ມີແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ສັງກະສີ ສັງກະມີພີ່ນ້ອງ FC ເພິ່ນເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອເນາະພີ່ນ້ອງ ຝາແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອເຂົ້າມາເນາະພີ່ນ້ອງ ຫາກະຕໍ່ເຕີມພີ່ນ້ອງ ກະ
ໃຫ້ເພິ່ນເຫັນເບິດແລ້ວ
ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອເນາະພີ່ນ້ອງ ຫາກະຕໍ່ເຕີມໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຝາແດ່ ແລ້ວກະສັງກະສີແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ. ຮະ?
ກຳລັງໃຫ້ພອນເດີ.
ໂອ້ ພາບຊັດອີ່ຫຼີວ່ານັ່ງຂ້າງບົນ.
ແມ່ນເລີຍ.
ບໍ່ຫັ້ນນະມືດ.
ມືດບໍ່ຫັ້ນ.
ລາຍຫູລາຍຕາກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນກໍດີໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງມາໃຫ້ເພິ່ນມາກມາຍ ແຄ່ມາມ່າກັບຂະໜົມເນາະ ເພິ່ນກໍຂອບອົກຂອບໃຈ ກໍສາວໂບກໍດີອົກດີໃຈເນາະ ທີ່ໄດ້ເປັນສ່ວນໜຶ່ງໄດ້ມາເອົາຂອງຝາກເລັກໆນ້ອຍໆ ເປັນນ້ຳໃຈເນາະ ມາໃຫ້ອັນເດັກໆ ຫຼືວ່າພໍ່ແມ່ເພິ່ນນີ້ແຫຼະໄດ້ກິນນຳ.
ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍ ມາຈອບມາເບິ່ງເຫັນແຕ່ໃນຄລິບ.
สาธุเนาะ
ได้มา
สาธุ กะสຽงรถไถเนาะพี่น้อง กะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ได้ยินหรือบ่ได้ยินก็ได้เนาะพี่น้อง โอเค ตอนนี้ 2 นาทีเຄິ່ง. ໂຕກ່ອນນະ 4 ໂຕຜູ້ອີກປະມານ 3. ໂອເຄ ພັກກ່ອນເນາະ.
ຂອບຄຸນທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບເບິ່ງຮັບຊົມຊ່ອງສາວໂບຝັ່ງລາວເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຕິດຕາມກົດເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄອບຄົວຂອງລູກໆເຮົາເນາະ.
ຝາກ
ຜູ້ໃດຢາກຊ່ອຍເຫຼືອກະຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ໃຜມີຈິດໃຈທີ່ຢາກຊ່ອຍເຫຼືອນະພີ່ນ້ອງ ກະຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາໄດ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຝາກຕິດຕາມຄອບຄົວເພິ່ນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຝາກຕິດตามຊ່ອງສາວໂບຝັ່ງລາວແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.
ບາຍບາຍ. ເອົາ.